น้อมกราบคติธรรมคำสอนครูบาอาจารย์และสวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่านค่ะสำหรับหัวข้อในวันนี้คือหลวงปู่ตื้อต่อสู้กับเปรตเจ้าถิ่นผลสุดท้ายตัดสินกันด้วยคำที่ผีกลัวที่สุด ครั้งหนึ่งหลวงปู่ตื้ออาจละธัมโมได้เข้าไปเดินจงกรมในป่าแห่งหนึ่งที่พระพุทธบาทบัวบกจังหวัดอุดรธานีทันใดนั้นเองก็ปรากฏเป็นคนร่างสูงใหญ่ประมาณสิบบามายืนกางขาที่ปลายทางจงกรมคล้ายกับคร่อมทางเดินไว้แสดงท่าทางว่าเป็นผู้ยิ่งใหญ่ในถิ่นนั้น หลวงปู่ตื้อก็เดินจงกรมตามปกติแสดงท่าว่าไม่สนใจมันแต่ก็รู้สึกขนพองสยองเกล้าอยู่บ้างเล็กน้อยจากนั้นก็ปรากฏว่าเริ่มมีกลิ่นสาบสางเหม็นขึ้นมาและก็เหม็นมากขึ้นทุกทีจนรู้สึกว่าจะทนไม่ไหวเพราะไม่สามารถดับเวทนาตัวนี้ได้ หลวงปู่ตื้อจึงได้กำหนดจิตแผ่เมตตาให้มันไป แต่ก็ไม่เป็นผลแม้จะออกปากไล่ให้มันหนีไป มันก็ยังทำเฉยแถมยังคงปล่อยกลิ่นสาบสางนั้นเช่นเดิม หลวงปู่ตื้อพยายามเดินจงกรมไปมาและกำหนดจิตไล่มันอยู่นานพอสมควรแต่ก็ไม่ได้ผลท่านจึงยึดพุทโธ อยู่ในอารมณ์ตลอดเวลาตอนนี้จิตใจของท่านไม่หวั่นไหวหรือเกรงกลัวมันแล้ว ในที่สุดหลวงปู่ตื้อก็หยุดเดินแล้วพูดขึ้นว่า มึงรออยู่ตรงนี้ก่อนเดี๋ยวจะได้ลองดีกัน หลวงปู่ตื้อเดินขึ้นไปบนเพิงที่พักจุดเทียนไขเอาไปติดที่ปลายไม้เท้าแล้วเดินกลับมาที่ทางเดินจงกรมพูดเสียงดังออกไปว่า ให้มึงหนีไปเด้อถ้าไม่หนีจะเอาไฟจุดดากมึงเดี๋ยวนี้ล่ะ แต่ผีเปรตตนนั้นก็ยังคงยืนนิ่งเฉยและส่งเสียงหัวเราะเยาะใส่ หลวงปู่ตื้อจึงเดินเข้าไปใกล้แล้วก็พุ่งเทียนเข้าใส่มันปรากฏว่าได้ผลผีเปรตตนนั้นกระโจนหายไป แล้วก็ไปปรากฏตัวที่ต้นไม้ใหญ่ซึ่งอยู่ห่างออกไป แต่กลิ่นเหม็นสาบก็ยังคงรุนแรงมากขึ้นกว่าเดิมจนหลวงปู่ตื้อไม่สามารถข่มใจเดินจงกรมต่อไปได้ หลวงปู่ตื้อใช้ไฟเทียนไล่มันต่อไปอีกมันจึงหนีไป เมื่อดูท่าว่ามันจะหายไปแล้วท่านจึงกลับเข้าทางเดินจงกรมต่อไป จนได้เวลาพอสมควรท่านจึงหยุดพักการเดินจงกรมแล้วนั่งสมาธิภาวนาต่อไป เมื่อหลวงปู่ตื้อหลับตานั่งสมาธิไปได้ประมาณครึ่งชั่วโมงเท่านั้น ท่านก็รู้สึกว่ามีใครบางคนมาเป่าลมเข้าไปในหูข้างขวา ท่านก็รู้สึกสะดุ้งเล็กน้อย แล้วมันก็กลับมาเป่าทางซ้าย ท่านก็พยายามข่มใจนั่งสมาธิต่อไป แผ่เมตตาไปให้ แต่ก็ไม่เป็นผล มันยังคงรบกวนอยู่นั่นเอง หลวงปู่ตื้อจึงลืมตาขึ้น เอ่ยปากขับไล่มัน มันก็หัวเราะชอบใจ แล้วก็หนีไป หลวงปู่ตื้อนั่งสมาธิต่อไป แต่ไม่นานมันก็กลับมาอีก แกล้งเป่าลมเข้าหูท่านเหมือนเดิม พอเอ่ยปากไล่ มันก็หนีไป แล้วไม่นานมันก็กลับมาล้อเล่นเช่นนั้นอีก หลวงปู่ตื้อคิดอุบายที่จะขับไล่ โดยเอาน้ำมนต์สาดใส่มัน ท่านจึงลุกไปหยิบขันเพื่อตักน้ำ ปรากฏว่าไม่มีขันในที่ที่ท่านวางไว้ คิดว่าผีมันคงเอาไปซ่อน ซึ่งมันก็หัวเราะเยาะแบบรู้ทัน หลวงปู่ตื้อคิดจะเอาไม้ขีดมาเผาหัวมัน แต่ก็คว้าหากลักไม้ขีดไม่เจอ เพราะมันเอาไปซ่อนอีก ดูเหมือนว่ามันจะเล่นตลกกับท่าน ท่านคิดจะทำอะไรก็รู้สึกว่ามันรู้ทันไปหมด เจ้าผีเปรตยิ่งหัวเราะได้ใจใหญ่ หลวงปู่ตื้อหมดหนทางจะจัดการกับผีเปรตตนนั้น ท่านจึงดึงมุ้งกลดลงกลาง แล้วนั่งภาวนาในมุ้งกลด โดยไม่ยอมนอนเลยตลอดคืน ท่านทำสมาธิไปจนถึงเช้าของวันใหม่ ท้ายที่สุดเจ้าผีเปรตตนนั้นจึงหนีขึ้นไปบนเขา แล้วส่งเสียงร้องบอกท่านว่า เรายอมแพ้ท่านแล้ว ตอนเช้าหลวงปู่ตื้อจึงเดินทางไปพบหลวงปู่มั่น พอเข้าไปถึงหลวงปู่มั่นกล่าวทักว่า ท่านตื้อเมื่อคืนนี้คุณทำอะไรอยู่ หลวงปู่ตื้อกราบเรียนว่า กระผมรบกับผีขอรับ กระผมทำอย่างไร เจ้าผีตนนั้นก็ไม่หนี จนได้อรุณสว่างขึ้น เจ้าผีตนนั้นจึงขึ้นเขาไป หลวงปู่มั่นพูดขึ้นว่า ดีแล้วท่านตื้อ ผีมันปลุกเราให้ภาวนา หลวงปู่ตื้อได้เล่าเหตุการณ์นี้ให้ลูกศิษย์ฟังในภายหลังว่า ผีตนนั้นเป็นพี่เจ้าที่ที่ยิ่งใหญ่จริงๆ เราชนะมันได้จึงไปรอด แต่ถ้าเราเอาชนะมันไม่ได้ก็คงจะลำบาก ในเหตุการณ์เช่นนั้นต้องอาศัยความอดทนอดกลั้นเป็นที่สุด จะท้อถอยไม่ได้เลย หายใจเข้าออกก็ต้องมีพุทโธเป็นประจำ ขาดไม่ได้ คำว่าพุทโธนี้เอง ผีกลัวเกรงมากที่สุด หลวงปู่ตื้อขึ้นชื่อเรื่องความกล้าหาญไม่เกรงกลัวผู้ใดไม่ว่าจะเป็นพระเถระชั้นผู้ใหญ่แค่ไหนซึ่งเรื่องนี้พระเถระชั้นผู้ใหญ่ที่สนิทสนมกับหลวงปู่ตื้อคือสมเด็จพระมหาวีระวงศ์เจ้าอาวาสวัดพระศรีมหาธาตุบางเขนท่านยืนยันด้วยตัวเองว่าหลวงปู่ตื้อไม่เกรงกลัวผู้ใดจริงๆถึงแม้ว่าหลวงปู่ตื้อจะขึ้นชื่อลือชาเรื่องอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์แต่ท่านเองกลับไม่ชอบเรื่องพวกนี้รวมถึงเรื่องของขลังของวิเศษต่างๆซึ่งเป็นหลักปฏิบัติและปฏิปทาของพระกรรมฐานสายหลวงปู่มั่นที่ยึดถือปฏิบัติต่อๆกันมาแต่มีบางครั้งท่านก็ใช้คติความเชื่อดั้งเดิมของสังคมไทยนี้เองเป็นเครื่องสอนธรรมะแบบตบหน้าให้ญาติโยมได้รู้จักคิดแยกแยะว่าพุทธศาสนาสอนให้เป็นคนมีเหตุผลมีปัญญาไม่ได้สอนให้โง่งมงายไม่มีเหตุผล มีอยู่ครั้งหนึ่งนายทหารอากาศกลุ่มหนึ่งไปกราบนมัสการท่านเป็นไปได้ว่าหลวงปู่ตื้อทราบด้วยเจโตปริยญาณหรือวิชาปรจิตรู้ใจหรืออ่านใจผู้อื่นได้ท่านรู้ว่าบางคนในกลุ่มนายทหารอากาศนั้นนึกปรามาสท่านไม่เชื่อไม่ศรัทธาในตัวท่านท่านก็ไม่ว่าอะไรคงจะนึกสอนธรรมะตามสไตล์ของท่านอยู่ๆท่านก็พลันลุกออกจากอาสนะเดินไปที่ตอไม้ตายตอหนึ่งแล้วท่านก็นั่งลงปัสสาวะใส่ตอไม้นั้นเสร็จแล้วท่านก็พูดท้าทายพวกนายทหารอากาศกลุ่มนั้นว่า คนเราถ้ามันจะขลังต้องขลังกระทั่งเยี่ยวอ้าวยิงเลย นายทหารกลุ่มนั้นจึงทดลองยิงจริงๆโดยเล็งปืนไปที่ตอไม้ซึ่งไม่ว่าจะยิงปืนใส่ตอไม้อย่างไรลูกกระสุนก็ไม่ออกจากกระบอกปืนแม้แต่นัดเดียวนายทหารคนที่คิดปรามาสท่านถึงกับหน้าซีดตกตะลึงกับอิทธิฤทธิ์ของท่านต้องรีบเข้าไปกราบท่านอย่างเร่งด่วน ต่อมามีลูกศิษย์ของท่านได้ยินเรื่องราวน่าเหลือเชื่อเช่นนั้นก็อยากจะทดลองบ้างจึงได้ทดลองเอาปืนไปยิงใส่ตอไม้ที่หลวงปู่ตื้อปัสสาวะรดใส่ปรากฏว่ายิงเท่าไหร่กี่นัดต่อกี่นัดก็ยิงไม่ออกกระสุนไม่ออกจากลำกล้องปืนอย่างที่เขาร่ำลือจริงๆลูกศิษย์คนดังกล่าวตกใจประหลาดใจทึ่งในหลวงปู่เป็นอย่างมากรีบวิ่งมาถามหลวงปู่อย่างกระหืดกระหอบ หลวงปู่หลวงปู่ผมเอาปืนไปยิงหัวตอทำไมปืนถึงยิงไม่ออกล่ะครับ หลวงปู่ตอบว่า ก็ไปถามหัวตอดูสิจะมาถามกูทำไม น้อมกราบคติธรรมคำสอนครูบาอาจารย์ และขอขอบพระคุณท่านเจ้าของที่มาเนื้อหาข้อมูล มาณที่นี้ เพื่อเผยแผ่กิตติคุณ เป็นสังฆบูชา และเทิดทูนเกียรติคุณครูบาอาจารย์